We said no. We'll live to fight you. We'll live
บาดแผลที่ฝังลึกในใจเมื่อครั้งตกเป็นเชลยศึกและ
for revenge
ถูกกองทัพญี่ปุ่นบังคับให้สร้างทางรถไฟสายมรณะยังคงหลอกหลอนเอริกโลแม็กซ์จนทำให้เขาย้อนกลับมาไทยอีกครั้งหวังเผชิญหน้ากับอดีตเรื่องจริงที่สร้างจากชีวิตของอดีตทหารอังกฤษถ่ายทอดผ่าน
to your country.
The Railway Man ภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องล่าสุดที่มาถ่ายทำในไทยกว่าร้อยละแปดสิบเป็นอีกครั้งที่สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทยได้อวดสายตาชาวโลกและแสดงความพร้อมของไทยในการเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังระดับโลกซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีทีมงานต่างชาติเข้ามาถ่ายทำในไทยมากถึง เจ็ดร้อยสิบเจ็ด เรื่องมากที่สุดในรอบ สิบ ปี
Railway Man, of course, there was a lot of locations that really existed because the story did uh, unfold largely in Kanchanaburi.
ชาวแซลมอน ผู้ควบคุม
So it was wonderful to be able to go to the actual location, and
การผลิตภาพยนตร์ The Railway Man บอกว่าทีมงานต้องการถ่ายทอดเรื่องราวจากสถานที่จริงจึงเลือกถ่ายทำในประเทศไทยซึ่งได้รับความร่วมมือดีมากจนสามารถถ่ายทอดบรรยากาศได้อย่างสมจริงและถูกต้องตามประวัติศาสตร์โดยทีมงานไทยก็มีความสามารถและเชี่ยวชาญมาก
thanks to the uh, state railway. Uh,
สำหรับปีที่แล้วนะคะนับว่าเป็นปีที่เราประสบความสำเร็จมากพอสมควรเพราะว่ามีคณะถ่ายทำเข้ามามากที่สุดในรอบ สิบ ปีถึง เจ็ดร้อยสิบเจ็ด เรื่องนะคะนำรายได้เข้าประเทศประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทค่ะก็คือมากที่สุดในรอบ สิบ ปีค่ะ
เรื่องราวของสองพี่น้องที่พัวพันกับแก๊งยาเสพติดที่เกิดขึ้นในออสเตรเลีย สิงคโปร์และเวียดนามในภาพยนตร์เรื่อง Trafficker กลับถ่ายทำในประเทศไทยถึงร้อยละเก้าสิบแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของสถานที่ถ่ายทำในไทยจนแลรี่ สมิธผู้กำกับชื่อดังจากฮอลลีวูดเลือกมาถ่ายทำนอกจากไทยมาเลเซียถือได้ว่าเป็น
Growing economy offers a competitive business environment,
คู่แข่งที่น่าจับตาในภูมิภาค
an English-speaking crew base, and sound infrastructure,
อาเซียนเพราะมี การคืนเงินภาษีถึงร้อยละสามสิบ ให้กับนักทำหนังต่างชาติและสร้างสตูดิโอขนาดใหญ่พายวูดแต่นักทำหนังต่างชาติไม่น้อยให้ความเห็นว่า
making it the ideal destination for producers.
ประเทศไทยได้เปรียบกว่ามาเลเซีย
Design and construct exterior sets on the studio's well-serviced ten-acre back.
เพราะทีมงานมีประสบการณ์มากกว่า
Tax incentives or, or, or rebate schemes, which, you know, uh, lots of countries are now offering. Even in America, you can get a tax incentive rebate scheme.
แลรี่สมิธช่าง
So
ภาพและผู้กำกับภาพยนตร์ฮอลลีวูดบอก
I think these are the things that going forward will probably be something that,
ว่าตอนนี้ หลายประเทศได้ลดหย่อนภาษีในการถ่ายทำ
um, that the Thai uh, film industry and government have to look at.
คนทำหนังก็ เอาเงินนั้นมา พัฒนา ให้หนังดีขึ้นนี่เป็นสิ่งที่นักทำหนังต้องการในระยะยาวซึ่งไทยมีพร้อมแล้วทั้งสถานที่และทีมงานคุณภาพหากมีการลดภาษีด้วยก็น่าจะดึงดูดนักทำหนังต่างชาติมากขึ้น
จริงๆผมว่าช่วยมากในการที่มีกองถ่ายมาถ่ายในประเทศไทย เพราะว่ามันได้เห็นหลายหลายมุมในประเทศไทยที่หลาย ๆ คนอาจจะมองข้ามไปนะฮะอย่างเรื่องของเราเนี่ยไม่มีเลยนะทะเล คือส่วนมากเขามาถ่ายในเมืองไทยจะถ่ายทะเลถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับของเราเป็นตึกตึกเป็นแบบ dark dark ของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบ มันทำให้คนต่างชาติเห็นด้วยว่าแบบ อ๋อมันมีหลายมุมที่มันสามารถถ่ายได้และเมืองไทยเนี่ยถูกและดีจริงๆ
จริงๆ ปัจจุบันเราก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ ทางกรมเนี่ยก็ได้ดำเนินการ ไปแล้วในส่วนที่ขอยกเว้นภาษีนักแสดงให้กับนักแสดงต่างชาติ ก็คือถ้านักแสดงต่างชาติเข้ามาถ่ายหนังในประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ภาษีนักแสดงคือศูนย์ คือไม่ต้องเสียนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่แรงจูงใจที่ชัดเจนหรือว่าสามารถดึงดูดได้ขนาดนั้น แต่ว่าเราก็ถือว่าเราก็พยายามทำไปนะคะ
The man's a menace. He knows something. Like every great artist, I want to create an indestructible masterpiece once in my lifetime.
ภาพยนตร์ต่างประเทศเข้ามาถ่ายทำ ในประเทศไทยนานกว่า ห้าสิบปี
Death
และ มีชื่อเสียง
double oh seven times.
จาก The Man with the Golden Gun ที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จักเขาตะปูในชื่อของเกาะเจมส์บอนด์ นอกจากช่วยเผยแพร่สถานที่สำคัญของไทยผ่านภาพยนตร์ ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศ เหมือนที่ภาพยนตร์จีน Lost in Thailand ปลุกกระแสท่องเที่ยวไทยมาแล้วโดยประเทศไทยถือว่ามีประสบการณ์ในการร่วมงานกับกองถ่ายต่างชาติมานาน หากมีการส่งเสริมมาตรการจูงใจมากกว่านี้ ก็อาจช่วยสานฝันการเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังระดับโลกได้ไม่ยาก